สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้วันพุธที่ 23 มีนาคม 2022 นะครับ เช้านี้อยู่ด้วยกันนะครับในพระธรรม1โครินธ์บทที่ 9 1 โครินธ์บทที่ 9 ผมขอนำในข้อที่ 23 ถึง 27 นะครับ 23 ถึง 27 มีเนื้อความดังนี้นะครับ ข้าพเจ้าทำทุกสิ่งนี้เพราะเห็นแก่ข่าวประเสริฐ เพื่อข้าพเจ้าจะได้มีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ ท่านไม่รู้หรือว่าในการแข่งขัน นักวิ่งทุกคนออกวิ่ง แต่มีเพียงคนเดียวจะได้รับรางวัล จงวิ่งอย่างนั้นเพื่อจะได้รับรางวัลมา ผู้เข้าแข่งขันทุกคนผ่านการฝึกซ้อมอย่างเข้มงวด เขาทำอย่างนั้นเพื่อมงกุฎอัน ไม่ยืนยง ส่วนเรา ทำเพื่อมงกุฎอันยืนยงเป็นนิจ เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่ได้วิ่งอย่างไม่มีจุดหมาย ข้าพเจ้าไม่ได้ต่อสู้เหมือนคนชกลม เปล่าเลยข้าพเจ้าฝึกฝนตนเองให้อยู่ในการควบคุม เพื่อว่าหลังจากที่ข้าพเจ้าได้ประกาศแก่คนอื่นแล้ว ข้าพเจ้าจะไม่ขาดคุณสมบัติที่จะรับรางวัล เช้านี้ขอนำหัวข้อนะครับที่บอกว่าจงมีส่วนร่วม ในพระพร แห่งข่าวประเสริฐ จงมีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ พี่น้องครับเราเคยคิดไหมครับว่าชีวิตของคนที่ชื่อว่าเปาโลหรือซาโลในเมื่อก่อน ทำไมชีวิตของเขาจึงได้รับ การบันทึกไว้หรือจดหมายของเขาได้รับการบันทึกเข้ารวมเล่มพระคัมภีร์และก็เป็นจดหมายที่ เรียกว่าในพระคัมภีร์ใหม่จดหมายของเปาโล ถือว่าเยอะที่สุดนะครับ ในการรวมเล่มพระคัมภีร์ เราพบ เนื้อความเราพบจุดมุ่งหมายของเปาโลนะครับที่สำคัญมากในบทที่ 9 นี้ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญ เป็นแรงจูงใจทำให้เปาโลนะครับได้มีอิทธิพลแล้วก็เป็นแบบอย่างกับผู้เชื่อ อย่างมากมายด้วยเช่นกัน และสิ่งที่เราพบก็คือว่า เป้าหมายของอาจารย์เปาโลนั่นเองในการที่เขาเองปรารถนาที่จะมีส่วนในพระพรแห่งข่าวประเสริฐซึ่งในบทที่ 9 ใน1โครินธ์นี้เริ่มต้นอาจารย์เปาโลได้ยืนยันสิทธิ์แห่งการเป็นอัครทูตนะครับ อาจารย์เปาโลได้ยืนยันหลายอย่างทั้งสิทธิ์ ทั้ง การเป็น อัครทูตนะครับทั้งเสรีภาพที่เขาควรจะได้รับหรือค่าตอบแทนที่เขาควรจะได้รับ จากการประกาศข่าวประเสริฐจากการที่เดินทางไปแต่ละที่แต่ละแห่งเพราะอย่าลืมว่าในสมัยก่อนนะครับเวลาที่ คนประกาศข่าวประเสริฐหรือผู้เผยแพร่เดินทางไปที่ใดก็ตามที่เมืองใดก็ตามเวลานั้น ก็ยังไม่ได้เกิดคริสตจักรขึ้นอย่างมากมาย นั้นเวลาไปที่ใหม่ๆ หรือมีผู้เชื่อที่อยู่ในเมืองนั้นๆที่มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ผู้ประกาศหรือผู้เผยพระวจนะผู้เผยแพร่นะครับอย่างเปาโลก็จะได้รับการ อาศัยได้รับการช่วยเหลือจากพี่น้องคริสเตียนเหล่านั้นพักที่บ้านหรือมี เงินค่าตอบแทนเงินช่วยเหลือนะไม่ใช่เงินค่าตอบแทนเงินช่วยเหลือเพื่อจะมอบเป็นค่าเดินทางในการที่จะเดินทางไปยังเมืองต่อไป แต่เปาโลได้ยืนยันว่าเขาเองไม่ได้กระทำและเพื่อจะรับ เงินเหล่านั้นนะครับแม้เขาจะมีสิทธิ์ก็ตามแต่อาจารย์เปาโลบอกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาด้วยการประกาศและบางครั้งเขาต้องทำงานเพื่อจะเอาเงินเหล่านั้นนะครับประคองชีวิตเลี้ยงชีพเพื่อจะใช้ในการประกาศดำรงชีพต่อไป ดังนั้นในบทนี้เราจึงพบ ความสำคัญของเปาโลอย่างยิ่งนะครับในการที่เขาเองมีเป้าหมายที่จะมีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ ซึ่งอย่างแรกนะครับที่ผมอยากจะนำมาแบ่งปันสั้นๆก็คือว่า1นะครับ การประกาศของอาจารย์เปาโลเขาประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจสมัคร อาจารย์เปาโลยืนยันและกล่าวอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลกระทำ นั้นเขากระทำด้วยใจสมัคร เขาไม่ได้กระทำเพื่อจะหวังที่จะรับรางวัลหรือคำชมใดๆ จากผู้คนนะในข้อที่17ได้บอกว่า ข้าพเจ้าจะได้ประกาศโดยไม่ได้คิดค่าตอบแทน นะครับ เขาประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจสมัครนะ พระคัมภีร์เนื้อความบางตอนบอกว่าอาจารย์เปาโลบอกว่าถ้าเกิดข้าพเจ้าต้องทำ นะครับหรือข้าพเจ้าควรทำ ก็แสดงว่าเป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นะครับแต่ว่าอาจารย์เปาโล เขาประกาศแม้ว่าจะมีความยากลำบากแต่อาจารย์เปาโลประกาศ แม้ว่าจะต้องเจอการข่มเหงแต่เขาก็จะประกาศ แม้ว่าจะไม่มีค่าตอบแทนใดๆทั้งสิ้นจากผู้คนที่จะหยิบยื่นให้กับเขาแต่เขาจะทำหน้าที่ด้วยความยินดี เขาจะทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจ นะครับหากสิ่งใดก็ตามที่มีคำว่าจะต้องทำ จะต้องทำอย่างนั้นจะต้องรับใช้อย่างนี้จะต้องช่วยคริสตจักรอย่างนี้นะครับ อาจารย์เปาโลให้ความหมายว่านั่นอาจจะเป็นเพียงหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นะมันไม่ได้เป็นภาระใจมันไม่ได้เป็นความสมัครใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยทีเดียว ดังนั้น อย่างแรกนะครับ การที่เราเองจะมีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ ทำหน้าที่ในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจสมัครมีส่วนร่วมด้วยใจสมัครนะครับทำหน้าที่ไม่ว่าเราจะมีส่วนในภารกิจในแผนงานใดก็ตาม กระทำด้วยใจสมัครและผมเชื่อว่า เราจะเข้าใจความรู้สึกของอาจารย์เปาโลเป็นอย่างดีว่า ทำไมอาจารย์เปาโลจึงกล่าวอย่างนั้นนะครับ 2 คือการยอมรับใช้ผู้อื่น อาจารย์เปาโลได้กล่าวยืนยันอย่างชัดเจนว่าข้าพเจ้ายอมเป็นทาสรับใช้คนทั้งปวง เพื่อจะชนะใจคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อาจารย์เปาโลยอมที่จะเป็นทาส แม้เขาจะมีการศึกษาใช่ไหมครับ ที่ดีมีอาจารย์ชื่อดังที่เขาเคยเป็นศิษย์ มีคนหลายคนที่เขารู้จักเคยอยู่ในคณะฟาริสีเป็นคนที่มีความรู้และเคร่งครัดในบทบัญญัติ ด้วยฐานะด้วยเกียรติภูมิเหล่านั้นอาจารย์เปาโลไม่เคยยึดถือเลยในการที่จะ สละตัวเองยอมรับใช้คนอื่น วันนี้เรามีสิ่งใดบ้างที่เรา ไม่สามารถจะถ่อมใจรับใช้คนอื่นได้ เราคิดว่าเรามีอีโก้สูง ทางด้านใดบ้างที่เรา ยังไม่กล้าพอที่จะ เอ่ยปากรับใช้คนอื่นหรือกระทำสิ่งเล็กน้อยที่คนอื่นไม่รู้ไม่เห็นเพื่อคริสตจักรเพื่อพระเจ้าได้ เรามีอะไรบ้างที่ไม่ยอมรับใช้คนอื่นที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราควรจะยืนอยู่ อย่างมีเกียรติเราควรจะนั่งอยู่ในที่นั่งที่มีเกียรติไม่ควรจะไปทำในสิ่งใดก็ตาม ที่มันดูเหมือนว่าไร้ค่า มันดูไม่มีเกียรติ นะครับแต่อาจารย์เปาโลได้กระทำให้เราได้เห็นว่า เขายอมรับใช้คนอื่นเขายอมที่จะเป็นทาสเพื่อคนอื่นนะครับจะได้เห็นแล้วก็ได้รับได้หัวใจของคนเหล่านั้น3สุดท้ายครับ การมีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐอาจารย์เปาโลได้กระทำอย่างนี้ก็คือ เขาเองเรียนรู้นะครับในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า เรียนรู้ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ข้อที่20เป็นต้นมาเราได้พบเนื้อความว่า ต่อหน้า ยิวข้าพเจ้าก็เป็นคนยิวเพื่อจะชนะใจคนยิว ต่อหน้าบรรดาผู้ที่ไม่มีบทบัญญัติข้าพเจ้าก็เป็นเหมือนผู้ที่ไม่มีบทบัญญัติกำลังพูดถึงคนต่างชาตินะครับ ต่อหน้าคนที่อ่อนแอข้าพเจ้าก็เป็นผู้ที่อ่อนแอ เหมือนเพื่อข้าพเจ้าจะได้ผู้ที่อ่อนแอมารู้จักกับพระเจ้า ดังนั้นวิธีการแห่งการประกาศข่าวประเสริฐของอาจารย์เปาโล ได้ทำให้เรารู้ว่าหัวใจของเขาคือตั้งใจที่จะมี ส่วนร่วมกับพระพรแห่งข่าวประเสริฐจริงๆดังนั้นในข้อที่ 23 เป็นต้นมาจึงเป็นเนื้อความที่เราได้ยินได้ฟังว่าข้าพเจ้าทำทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ ก็เพื่อข้าพเจ้าอยากจะมีส่วนร่วม ในพระพรแห่งข่าวประเสริฐของพระเจ้า และอาจารย์เปาโลได้ยกภาพแห่งการแข่งขันใช่ไหมครับเป็นเหมือนกับนักวิ่งเป็นเหมือนกับนักมวยที่ก่อนที่จะแข่งขันก็ต้องมีการฝึกซ้อมเป็นอย่างดีเพื่อในการแข่งขันนั้นจะได้รับชัยชนะและเมื่อเขาได้รับชัยชนะแล้วเขาจะได้มงกุฎนะครับในสมัยก่อนก็จะมีมงกุฎสำหรับคนที่ชนะเป็นมงกุฎที่เป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่า แต่เขาจะได้รับมงกุฎเนี่ย ที่มันไม่ถาวรนิรันดร์นะ มันไม่ยืนยงนะ แต่ว่าการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าแต่ว่าการที่ข้าพเจ้าทุ่มเทอย่างนี้ด้วยการฝึกฝนตนเองด้วยการรับผิดชอบตัวเองในการประกาศ เรากำลังกระทำเพื่อจะได้รับรางวัลที่ มันไม่มีเสื่อมสลายไป มันเป็นรางวัลที่ถาวรนิรันดร์ซึ่งแตกต่างจากมงกุฎ ดอกไม้ใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังย้ำเตือนให้เราได้เห็นก็คือว่า เช้านี้หนุนใจเราทั้งหลายที่จะมีส่วนร่วมในพระพรแห่งข่าวประเสริฐ ไม่ว่าสิ่งใดที่เราสามารถจะกระทำได้ ร่วมในการประกาศร่วมในการเสริมสร้าง นำคนอื่นได้รู้จักกับพระเจ้าบุกเบิกคริสตจักรใหม่อธิษฐานเผื่อมีส่วนร่วมในการถวายช่วย นั่นคือพระพรแห่งข่าวประเสริฐเมื่อเราทำด้วยใจสมัครทำด้วยใจยินดีผมว่า พระพร แห่งข่าวประเสริฐนี้จะเกิดขึ้นกับเราทั้งหลายเช่นกันเหมือนกับอาจารย์เปาโลนะครับดังนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพรและให้เราได้ตระหนักและนำ ข้อความเหล่านี้มาใช้ในชีวิตของเราได้ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านเราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้ถ้อยคำของพระองค์ ที่ให้เราได้เห็นถึง เป้าหมายของอาจารย์เปาโลที่มีหัวใจในการที่อยากจะมีส่วนร่วม ในพระพรแห่งข่าวประเสริฐตั้งแต่ชีวิตของท่าน ได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์จนสิ้นลมหายใจ ท่านเองได้กระทำในเป้าหมายนี้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าจะทรง ประทานความเข้าใจให้กับเราทั้งหลาย และเพื่อเราเองจะสามารถกระทำตามได้ ด้วยการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐด้วยใจสมัครด้วยใจยินดีด้วยความชื่นบานยอมรับใช้ผู้อื่น และให้เราที่จะเรียนรู้ในการจะประกาศข่าวประเสริฐกับคนอีกหลายกลุ่มซึ่งมีความแตกต่างมีวัฒนธรรมที่ต่างกัน แต่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราทุกคนด้วยขอบคุณพระองค์ขอพรของพระองค์เกิดขึ้นกับเราทั้งหลายในเช้านี้ที่เราเองจะมีสุขภาพร่างกายมีการเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณแล้วก็มีส่วนร่วมในพระพรแห่งการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ต่อไป เราอธิษฐานร่วมกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วกลับมาพบกันด้วยวันต่อวันด้วยพระคำพระเจ้าอวยพรครับ